ที่ห้องประชุมพิจิตราโรงแรมเมลฟลาเวอร์แกรนด์จังหวัดพิษณุโลก นายเอกชัยเกษมสุขทวัฒน์รองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม หลักสูตรบรรษัทภิบาลต่อต้านการทุจริต ภายใต้โครงการขับเคลื่อนระบบเฝ้าระวังการทุจริตเชิงรุกในหน่วยงานภาครัฐ โดยมีนายสุภาพสิริ ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐเขตหกพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และผู้เข้าร่วมอบรมให้การต้อนรับ ทั้งนี้เพื่อบูรณาการและประสานความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐกับภาคเอกชน เพื่อเป็นการยกระดับการแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในพื้นที่ และมีมาตรการป้องกันการจ่ายสินบน เพื่อลดโอกาสที่จะก่อให้เกิดการทุจริตในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างต่อหน่วยงานภาครัฐ โดยมีกลุ่มเป้าหมายประกอบไปด้วย ประธานหอการค้าประจำจังหวัด กรรมการหอการค้าประจำจังหวัดประธานสภาอุตสาหกรรมประจำจังหวัด กรรมการสภาอุตสาหกรรมประจำจังหวัด และผู้ประกอบการภาคเอกชน ในพื้นที่รับผิดชอบ เก้า จังหวัด ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ผู้สังเกตการณ์ และเจ้าหน้าที่โครงการเข้ารับการอบรมจำนวน เจ็ดสิบห้า คน โดยมีการบรรยายในหัวข้อ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการทุจริต และกรณีศึกษาการกระทำผิดของนิติบุคคล โดยนายเรวัตสุขสิริ อัยการพิเศษฝ่ายคดีปราบปรามทุจริตหนึ่งภาคหก สำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาคหก